ราศีสิงห์ครับดวงกำลังถูกปลุกนะครับดาวพระเกตุ กำลังโคจรขยับนะครับ19 กรกฎาคมถึง 13 กันยายนนะฮะ มีอะไรที่กำลังจะถูก ปลุกขึ้นมาบ้างนะครับมาครับเรื่องสำคัญนะฮะดาวพระเกตุนี่เป็นดาวแห่งการปลุกบางสิ่งที่หลับไหลบางสิ่งที่นิ่งเงียบนะครับในดวงของเรานะฮะให้ฟื้นให้ตื่นขึ้นมานะครับเรื่องแรกครับ เพื่อนๆจะมี แรงบันดาลใจนะครับหรือมีช่องทางนะฮะในการหาเงินในรูปแบบใหม่ๆจากสิ่งใหม่ๆนะครับ ใครที่อยู่ราศีสิงห์นะครับดาวพระเกตุเนี่ยโคจรอยู่ในตำแหน่งลาภะหรือโชคลาภ ฉะนั้นนะครับ มันจะปลุกให้เราคิดหรือออกนอกกรอบ ในการที่เราอยากทำอะไรเป็นพิเศษโดยเฉพาะในเรื่องการหาตังค์ ในเรื่องของการหมุนเงิน ในเรื่องของการหารายได้พิเศษ ในเรื่องของการหาวิธีการจัดการกับการเงินให้มันดีขึ้น ในเรื่องของการเหมือนกับตระหนักรู้ว่า เราอยู่เฉยๆนะครับไม่ได้แล้ว ต้องหาวิธีหาเงินหรือหมุนเงินให้ได้แล้ว นี่ครับคืออารมณ์ที่ชาวราศีสิงห์จะเกิดขึ้นและดาวพระเกตุนะครับมันจะไปกระตุ้น ในจินตนาการนะครับแล้วก็ในวิธีการในการหาตังค์นะครับในรูปแบบต่างๆ ที่บางอย่างจะไม่เคยทำแต่ก็จะลองทำดูแล้ว หรือบางอย่างมีคนนำเสนอโอกาสใหม่ๆเข้ามา ปกติเราก็จะลังเลนะฮะแต่จากนี้ไปมันเหมือนกับไฟบังคับ มันก็จะต้องทำแล้วนะครับหรือแม้แต่นะครับผมยกตัวอย่างฮะ นี่แค่ยกตัวอย่างนะไม่ใช่เพื่อนๆต้องทำทุกเรื่องนะครับเพียงแต่ว่า อยู่ดีๆก็อยากเริ่มต้นนะครับทำอะไรเพื่อตัวเองเป็นพิเศษแบบไม่มีเหตุผลนะครับมันก็อยากขายของค้าขายออนไลน์ บางคนอยากจะเปิดคอร์สพิเศษบางคนอยากจะเอาของนะครับบางอย่างที่มี เอามาเป็นแปลงจากทรัพย์สินนะครับเป็นเงินนะครับ หรือบางทีนะครับ มันอาจจะไม่ได้แบบเห็นผลในทันทีอยู่ก็รู้สึกจะทำทันทีเลยนะครับเพียงแต่ว่า เรากำลังริเริ่มสิ่งใหม่ๆที่เราอยากทำเป็นพิเศษบ้างก็ได้นะครับบางครั้งอาจจะเป็นแรงกระตุ้น ให้คิดว่าต้องทำอะไรแล้วนะครับ นี่ครับอารมณ์จะมาแบบนี้เป็นระยะ บางคนทำได้ก็โอเคก็ต่อยอดไปได้ บางคนกำลังทำอยู่มันก็จะต่อยอดหรือก็อยากจะขยายตลาดหรืออยากจะทำอะไรมากกว่าเดิม บางคน เริ่มมีแนวคิดนะครับก็จะเริ่มการหาข้อมูลจากนี้ไปนะฮะ ในเรื่องของเงินในเรื่องของการหาช่องทางรายได้อื่นๆนะครับนี่คือเรื่องสำคัญข้อแรกที่เพื่อนๆชาวราศีสิงห์จะรู้สึกนะครับข้อต่อไปครับเพื่อนจะรู้ว่า มีคนนะครับ ชวนหรือทาบทามนะฮะหรือคนรู้จักนะครับมันจะ พาไปหาผู้ใหญ่ หรือวานมาช่วยงาน หรือมีการพูดคุยเรื่องเล็กๆนะครับในช่วงนี้ และนำพาไปสู่โปรเจกต์ใหญ่งานใหญ่ๆแบบไม่คาดคิดนะครับ ดาวพระเกตุกระตุ้นนะครับก่อให้เกิด ความกระตือรือร้นนะครับในการทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนเลยก็มี หรือบางสิ่งบางทีครับ เป็นช่วงการได้ คุยได้เจรจาในเรื่องทั่วไป แล้วต่อยอดเป็นโปรเจกต์หรืองานใหญ่ๆแล้วสร้างเป็น รายได้ จะเป็นชั่วคราวหรือประจำจากนี้ไปก็ได้นะครับ แสดงว่ามี2เรื่องสังเกตไหมครับว่าเรื่องของงานแล้วก็เรื่องของการเงินครับ มันจะเริ่มแตกลาย เริ่มที่จะหาอะไรที่ อยากให้ตัวเองออกนอกกรอบชีวิตเดิมๆบ้างแล้วนะครับ มันจะทำได้บ้างหรือทำได้ช้าแต่มันเริ่มแล้วนะครับ ประการต่อมาฮะ เป็นเรื่องของการมีโชคแปลกๆนะครับเพื่อนๆนะฮะบางทีเราจะเป็นเรื่องของ อยู่ๆมีคนให้ของอะไรพิเศษ บางคนได้งานใหม่โปรเจกต์ใหม่ บางคนมีคนทาบทามบางคนได้ของฟรีบางที มีคนชักชวนไปเที่ยวนะครับหรือว่ามีคนพาไปเที่ยวนะครับอะไรก็ตามที่ เราไม่ค่อยคาดคิดหรือ บางอย่างเราก็ไม่ค่อยเคยจะได้เรื่องราวแบบนี้อยู่ๆมันก็ได้นะฮะเหมือนมีแรงดึงดูดที่จะได้ทรัพย์สินบางอย่างเกิดขึ้นนะครับโอเคนะฮะ ข้อต่อมาครับเพื่อนๆจะมี ไอเดียหรือปัญญานะครับ ในการแก้ปัญหาสำคัญสำเร็จ มันมีโอกาสได้แรงบันดาลใจนะครับจากสิ่งอะไรก็ตามที่อยู่รอบตัวเราแล้วรู้สึกแบบอยากทำ อยากได้อยากลงมืออยากทดสอบอยากเรียนนะครับ สังเกตดีๆว่ามันจะออกนอกกรอบจากชีวิตเดิมๆในรูปแบบของการได้อยากได้วิชาความรู้ใหม่ๆนะครับ คือมันอาจจะมีแรงบันดาลใจ จากใครก็ตามที่เรารู้สึกคุยแล้วสบายใจหรือ แรงกดดันก็ได้ จากสิ่งแวดล้อมที่เป็นอยู่และอยากให้ชีวิตมันดีขึ้น อยากให้ เรามีอะไรที่มีทางเลือกนะฮะผมก็เลยนึกถึงว่าเราอาจจะอยากหาทางเลือกพิเศษอื่นๆไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียวครับบางทีเป็นเรื่องของการงาน บางทีเราอยากจะอยู่ด้วยความสงบสุขมากกว่าเดิมหลายๆอย่างมันก็พร้อมในระดับหนึ่ง แต่เบื่อนะครับจะมีอารมณ์เบื่อนะฮะ ในการ ฟันฝ่าในการทำให้ชีวิตต้องหาตังค์อย่างเดียวอะไรเงี้ยสำหรับคนที่พอจะตกผลึกในเรื่องเงินทองแล้วนะไม่ใช่ทุกคนต้องหาตังค์นะครับเป็น แล้วแต่ก็เรียกว่าต้องการหาแนวทางชีวิตของตัวเองนะฮะบางคนจะไปต้องหาเงิน ก็อยากจะหาแนวทางชีวิตในการให้ตังค์เยอะเพิ่มมากขึ้น บางคนเรื่องเงินไม่ได้ มีปัญหาแล้ว ก็จะมีการตกผลึกในเรื่องเงินแล้วแล้วก็จะไปหาอะไรที่มีความสุขทางกายทางใจเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมแปลว่าช่วง จริงๆดาวพระเกตุก็อยู่มา2เดือนนะฮะก็คือตั้งแต่19กรกฎาคมถึงวันที่13กันยา มันก็มีโอกาสเริ่มต้นสิ่งดีๆกับชีวิตแล้วก็อย่างหนึ่งคือ อาจจะได้เรียนรู้นะครับ วิชาใหม่ๆศาสตร์ใหม่ๆ บางคนอยากเรียนลงทุนบางคนอยากเรียนเรื่องของ ทำอาหารทำงานฝีมือหรือบางคนอยากจะเรียนคอร์สออนไลน์ หรือบางคนอยากจะไปเรียนโหราศาสตร์ดูดวงนะครับแล้วแต่ว่า เรารู้สึกแบบไหนแต่ว่าโอเคมันก็มีการขยับนะครับ โอเคนะครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดในจุดที่ถูกปลุกขึ้นมานะครับ ผมว่าเชื่อว่าหลายอย่างที่พูดมาเนี่ยฮะเพื่อนๆเคยคิดทำนะฮะ แต่มันก็ปล่อยให้มันหลับไหลไปก่อนเพราะว่าจังหวะไม่ได้ แต่2 เดือนจากนี้ไปฮะมีโอกาสที่จะปลุกขึ้นมาแล้วก็ได้ทำมากน้อยอยู่ที่ว่าเรามีเวลาแล้วเราก็มีความพยายามมากน้อยแค่ไหนเนาะ แต่อย่างน้อยมันมีการขยับเรื่องราวเหล่านี้แน่นอนครับโชคดีครับเป็นกำลังใจเพื่อนๆนะครับขอให้สำเร็จครับสวัสดีครับ